เฮ้ยนะฮะสำหรับคลิปที่แล้วก็ขออภัยนะพวก ฝรั่งกากมันกดยอมแพ้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นตังตอนนี้ผมก็ ถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ ซึ่งอยากบอกว่า ตังมีอยู่ แปดพัน นะครับ ซึ่งผมจะลองซื้อเจ้าตัว ฮีโร่ตัวนี้มาเล่นนะฮะ เขามีชื่อว่านูตนะฮะ เป็นสาย fighter นะครับ นี่ฮะ แปดพัน ใช่ไหม ใช่ฮะ เราจะกดซื้อมาเล่นกันนะ ผมยังไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อนเลยนะ อันติ จะลาดได้ดีฮะ มาลองดูกันเลยดีกว่าครับ อ่า พอเราได้ตัวแล้วเนี่ย เราก็จะไป เล่นใน แมตช์ พี วี พี กันนะครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่า ฮีโร่ของผมเนี่ย ที่เห็นว่ามีไม่กี่ตัวก็คือว่า อันนี้ ไอ ดี ใหม่ฮะ ไอ ดี เก่าเลเวล สี่สิบ ไปแล้วนะครับ อาจจะใช้ ไอ ดี เก่ามาเล่นมั่ง บางครั้งนะครับ
I am nature's fury!
I am Nature Spirit นะครับ ซึ่งตัวนี้น่าจะใช้เป็น ประมาณว่าสายกายภาพนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ ไอ้ พรสวรรค์กายภาพด้วยเช่นกันนะครับ ขอบอกเลยว่า ไอ้เล่นตัวนี้ครั้งแรกจริงๆนะฮะ ไม่ได้โม้นะฮะ เล่นจริงๆนะครั้งแรก นะฮะ แล้วก็มาแคสเลย ซื้อให้ดูจะได้เชื่อนะฮะ ไอ ดี อื่นผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ตัวนี้ ตอนแรกจะซื้อสเกลมาเล่นนะ เห็นเขาบอกว่าอัปเดต อัปเกรดสกิลมาใหม่ นะครับ เออ ซึ่งสาย fighter เนี่ยต้องออกอันนี้นะฮะ I am Nature Spirit สกิลนี้ทำอะไรได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่ก็ อ่า ดูจากรูปแล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับ เห็นคนใช้มาบ่อย อันนี้ก็ ไม่น่าจะแหลกที่กล้องนะ อาจจะเป็นที่เกม เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นสัญญาณเน็ตสีแดงนะฮะ เห็นส่วนใหญ่เขาจะใช้ อันนี้ต้นเกมนะฮะ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
I can't do that. Okay.
นี่ฮะ ยิงไปแล้วจะสโลว์ครับ จำได้ครับ แหม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ขอดูก่อนเลยละกัน กายภาพต้นเกมคือ สี่สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งเราออกของมาก็เลยกลายเป็นบวก ยี่สิบเก้า นะฮะ อือ ตอดอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเราก็ได้ first blood เองนะฮะ ไม่ก็ใครในทีมไม่ทีมเราก็ทีมมันเลยครับ ต้องมีคนได้ first blood นะฮะ นั่นไง ทีมเราได้ first blood นะฮะ อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ เออ ตายซะมึง โอเค ไปเลย จัดการ creep ดีกว่า อย่าเพิ่งตาม นะครับ ผมไม่มั่นใจนะว่า skill หนึ่งเนี่ย ตอนที่เราลงไปอยู่ในดินเนี่ย มันจะฮิวเลือดด้วยหรือเปล่านะฮะ ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ จะไปไหน ตาย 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 เออ จากคลิปที่แล้วกูหมั่นไส้ตัวแบบเออกูขอเหอะเดียดนอ หมั่นไส้มาแล้วมาลงที่ตัวคล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยแหละฮะ มาเรากลับกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกหลานนะครับ เอ้ย อ่า ผมจะเริ่มออกด้วยการเจาะเกาะก่อนเลยนะฮะ นี่ฮะ skill สามจะทำให้วิ่งเร็วด้วย แล้วก็จะมองเห็นศัตรูที่อยู่ในเงามืดด้วยนะ มันจะเตือนนะครับ เห็นเขาใช้กันนะครับ ไปเลย เฮ้ย ความรู้สึกที่เล่นฮีโร่ครั้งแรกมันก็เป็นอย่างนี้สินะ นั่นไงมีคนมาเห็นไหมบอกแล้ว ผมบอกคุณแล้วไงว่ามันจะเตือนนะฮะ เชื่อผมหรือยัง โอ้แล้วครั้งแรกด้วยนะ โอ้ถึงว่าทำไมมันแบบ อือหือ มันอันตินูดแม่นกันจังเลย มันอย่างนี้นี่เอง เกลียนเกลียน โคตรจะเกลียนเลย กูก็ว่าแล้วทำไมอันติกูหนีแทบไม่พ้นทุกที แม่ง แม่งบอกเป้าแล้วมีแบบ ระยะชี้ด้วยนะ เออ โอ้ ซึ่งเขาบอกว่าอันติตัวนี้เนี่ย จะใช้ในการลาดด้วยนะฮะ คนส่วนใหญ่จะใช้ในการลาดนะฮะ เขาบอกว่ายิ่งตีเร็วยิ่งตีแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะ แต่ผมจะเน้นตีแรงแล้วกันนะครับ โอเค มันน่าจะอยู่ในนี้อะ โอเค
Okay. I'm not ready yet.
ไม่โดนเลยมันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า โอเค เรากลับกันก่อนดีกว่า ใกล้ตายแล้วด้วยนะครับ โอเค หับท่าหนึ่งไว้ก่อนดีกว่านะครับ
Welcome to Ubiquitous Snake.
โอเค เจ้านี่นะ ขวานนี่นะ จะทำการเพิ่ม damage หกสิบสี่ นะ แล้วก็ความสามารถคือจะลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูหรือว่าคือการเจาะเกราะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ สิบ แล้วก็บวกเลเวลของศัตรูสองคูณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินะฮะ ก็คือจะลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูประมาณ สิบ นะฮะ สิบ แต้มนะฮะ แล้วก็จะยังไงอะ สิบ แต้มแล้วก็เป็นเวลา สาม วิ ถ้าเกิดเราตีครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะนับ สาม วิ สาม วินะครับ ซึ่งก็ดีมากๆเลย จะหนีไปไหน จะหนีกูไปไหน จะหนีกูไปไหน อย่าทิ้งฉันไปให้เหงาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันมีเพลงนี้ด้วยเหรอวะ เออ ไม่รู้กูจะร้องทำไม เออ
Can't do that.
เป็นไงล่ะ การเล่นครั้งแรกของผม มันมาแล้ว มันมาแล้ว บวกตัวตัวก็ไหวนะตัวเธอ ลงดินสิครับ จะรออะไรครับ ขึ้นมาสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น วิ่ง คนนะไม่ใช่คุกกี้รันจะบ้าเหรอ ไม่ทันนะ กำลังจะอันติลาสเลยนะครับ ถ้าทางเหมือนเขาจะรู้ทันหรือเปล่า มาดูกันว่าฮิวเลือดได้หรือเปล่านะครับ สกิลนี้ ไม่น่าจะได้นะฮะ อืม
For the tree!
เฮ้ อืม
For the trees! There's no target for the trees!
เออ ตาย โอ้สะใจกลับไปออกของกันดีกว่าเดี๋ยว โอ้มันมันเกิดเร็วอ่ะ มันกดรูนนี่ว่า
For the trees!
แล้วก็ใช้หลักการของนูตเอานะฮะคือการ รอลาดห่างๆแบบห่วงๆนะครับ เป็นไงล่ะได้ด้วย
I can't do that.
คือเมื่อกี้คือตั้งใจจะอันตินะแต่ว่าลูกโอ๊กที่เรายิงไปเนี่ยฮะมันดันได้คิวนะแล้วก็ โชคดีนะฮะ ต่อไปเราก็จะออกเอ่อตีเร็วบ้างนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเกิดตีเร็วตีแรงนี่สวรรค์ชั้นเจ็ดเลยน้องเอ๋ย ตีแบบอือหือ รู้เรื่องเลยตีแรงตีเร็วจอเกาะ สุดยอดเทพมาสเตอร์อาร์ต คนละเรื่องกันละ รู้สึกว่าเกมนี้จะแหลกกว่าการแคสรอบที่แล้วนะครับ เอาไปเด็ก ลูกโอ๊กจากใจจริง มาเจาะเกาะครับ เจาะเกาะครับ ตัวนี้นะฮะไม่ได้เป็นตัวใหม่อะไรหรอกครับมานานแล้วครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยลองเล่นมาเลยครับตั้งแต่เกมเปิดตัวมาเนื่องจาก ไม่มีตังค์จะซื้อมันแพงมาก ตอนแรกมัน สองหมื่นแปดพัน นะซึ่งตอนนี้ก็เหลือ ลดลดไปตั้ง สองหมื่น เนี่ยโอ้สุดยอด ลดได้แบบพุ่งพวบมากแล้วไอ้ที่กูเคยเติมเพชรซื้อไปนี่มัน หมายความว่าไงวะ พิธีกรชาแนลผมส่งมาอีกแล้วนะฮะ
Do okay.
คลิปที่สองแล้วที่พิธีกรแม่งส่งมานะครับ
None can hide from me.
อุ้ยยิงเออ มันมีคนมาเนี่ยฮะ
All right.
มีคนมา ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อนมันอยู่ไหนกัน อ๋อ เข้าใจแล้ว จุดนี้หลบกูไม่พ้นหรอก อื้อ
All right.
มันหลบได้เว้ย เออ เก่งจริงมา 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 ใหญ่แต่ตัวดีว่า เลือดกับเกาะไม่ใช่เยอะ ไม่ได้ดีอะไรเลย ตัวแทงซะเปล่า นี่แทงจริงวะเนี่ยน้อง อ่า ต่อให้สองเนี่ย นุ๊บเคนไอพับมี
Hide from me. For the tree.
ยอมแพ้ซะน้องเอ๋ย ซ่อนตัว คราวนี้มันยอมแพ้บ้าง เอาละก็เอาไว้เจอคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะ ส่วนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ See you again next clip ครับผม